สวัสดีครับ Welcome back to my channel, my sunny subscribers. My name is Elvira. Oh guys, I found a very funny video music. Я пыталась хоть как-то понять, как зовут этих чудесных и замечательных исполнителей, но мне это не удалось, потому что это слишком сложно мне произносить их имена. Так что давайте просто приступим к просмотру и насладимся этим позитивным видео. Let's start watching soon. Chill ourselves up.
แทนอ่ะยังแทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ที่ไหนวะ แทนชงกาแฟ ด้วยความหวาเหว
เหงาจังอะ
บางคนก็ว่า แทนชงเพื่อเอาเท
ไอ้บ้าแล้ว
สาวๆเดินผ่านมา เลยพูดว่า
期待期待もねお気持ちな
หุ่นเธอมันโคตรสมัยสมัย เห็นเธอแล้วอยากจะเข้าไปเคลยเคลย
What's happening?
ดวงตาของเธอช่างงามหยด แต่ว่ารักของเรานั้นยังไม่จบ
Funny dance.
เธอมาทำให้ใจฉันสลึมหึมหึม
Oh, beautiful girl.
ทำให้ผมนั้นแทบจะละลายหายายา
แทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ แทนชงกาแฟ ด้วยความหว่าเหว
เหงาจังอะ
บางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเท
ไอ้บ้าแล้ว
สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่า
ช่วงเช้าเพลียแล้วนะเธอใกล้เวลาที่เราได้พบเจอให้พี่คนนี้ได้ดูแลเธอจะใส่ความหวานไปทั้งหัวใจเลยเธอไม่ต้องกังวลความรู้สึกนี้ไม่ต้องใช้ช้อนคนคำว่ารักที่พี่มอบไปมันหวานจนน้ำตาลอายเลย แทนก็ไม่รู้ว่าเธอมีใครหรือเปล่า ถึงพี่ชื่อแทนก็ไม่อยากแทนใครเขา
Oh my god, oh my god.
อย าก ให้คาเฟ่นี้มีแค่เพียงสองเราไม่ต้องเหงาเพราะเธอมีแทนบ๋อย
แทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่
Oh.
แทนชงกาแฟ ด้วยความหวาเหว
เหงาจังอะ
บางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเท
เฮ้ยมั่วละ
สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าจะไปเฮ
ขเมตำปรุชขเมตำปรัชขเมตำปรุดคือสมุขชิมตรัดขเมวสำตริวขบนวนขบรุงจุงขเมวสบรุงขจุงกะพระงำขทุยขเมจะสกระกะออกออกอังกุอปรุกะชกมุดรักขมุนขตุยขตักขรุยจุยคำปรึก
What's happening?
ขมิวสำตุกขมุยขำปะคึง
หุ่นเธอมันโคตรเสมยเสมยเห็นเธอแล้วจะจะเข้าไปเคลยเคลย
แต่เธอว่างๆอยากจะชวนไปกึมกึมดูว่าเธออยากจะตามไปดื่มดื่มหุ่นเธอมันช่างสะบึมสะบึมตอนเห็นครั้งแรกฉันนั้นสะบึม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 เหมือนกับพี่แทนบ๋อยแทนชงกาแฟเพื่อนว่าเอาเทเธอเดินเข้ามาและบอกว่า เอ้ยโอ้ย
Oh my gosh! О, я вообще не поняла, что это было! Но это настолько <laughs> забавно, что мне понравилось, на самом деле. Ребята, звезды танца, просто это прям их призвание танцевать в лесу. Скорее всего, это была какая-то лирическая песня, которую они посвятили вот этой вот прекрасной девушке. Но ребята, конечно, жгут просто огонь. <laughs> I hope you like the reaction. Subscribe to my channel. With me interesting. See you soon. Bye!